ครับผม สวนโคโยนะครับ ตอนนี้เราขุดบ่อเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำสนิมแดงนะครับ เราก็ เบื้องต้น น้ำสีมันขุ่นนะครับ ตอนนี้ขุดได้ประมาณสักสองวันละ เราก็เอาปูนขาวนะครับ ปูนขาวมาโรย ปูนขาวมาโรยครับ ตอนนี้ ถุงละห้าโล ตอนนี้ใส่บ่อเล็กๆอย่างนี้ใส่บ่อละสองโลครึ่ง ดูนะครับว่ามันจะใสขึ้นไหม ถ้าไม่ใสขึ้นเดี๋ยวก็จะ เอาปูนขาวใส่เพิ่มนะครับ เบื้องต้นก็ตอนนี้ เอาปูนขาวหว่านไปแล้วนะครับ ดูนะครับว่าน้ำมันจะใสขึ้นไหม บ่อนี้เราก็ใส่ไปแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับอีก สักสองสามวัน ไม่เอ่อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็ มาดูถ้าเกิดมันยังไม่ใสขึ้นก็จะปูนขาวใส่ ถ้าเบื้องต้นทำมันไม่ใสอีก เดี๋ยวคราวนี้ก็จะเอา อ่า อย่างอื่นใส่ทำให้มันขาวขึ้น เดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับ